สวัสดีครับ ดีเจออฟธนบดีครับ วันนี้มาทำงานรอบดึกครับ แต่ว่ามาก่อนเวลาสิแหมเป็นประจำทุกครั้งเลยนะครับ ส่วนมากก็จะมานั่งรอกันอยู่แบบนี้นะฮะ ข้อดีของการมาทำงานเร็วเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย อย่างแรกก็คือทำให้เราไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะเข้าไปจัดรายการนะครับ ซึ่งตอนนี้ออฟทำงานอยู่ที่สบายดีเรดิโอเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งก็เป็นดีเจประจำอยู่ที่นั่นนะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ ส่วนจะเป็นวันไหน <laughs> คือหลายวันสลับไปสลับมานะฮะ ก็สามารถติดตามได้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาบอกให้คุณได้ติดตามช่องทางการรับฟังกันด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหนะ มาถึงเร็วซะขนาดนี้เนี่ยนะฮะ นั่งฟังเพลงมาอยู่ในรถประมาณสัก เกือบชั่วโมงนะครับ กว่าที่จะมาถึงที่ทำงานเนี่ยนะ ก็เลยทำให้คิดว่าเสียงเพลงเนี่ยมันทำให้คนเราหนึ่งมีความสุข สองสมองลดแล่นได้มากมายกันเหมือนกัน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ บางท่านอาจจะไม่คิดแบบนี้ แต่ออฟคิดแบบนี้นะ แต่ว่าระหว่างที่นั่งรอกันตอนนี้ เวลาก็โอ้โหเหลืออีกตั้งประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมง ทำอะไรกันดี นั่งคิดกันอยู่ อืม คนเดียว เงียบๆ <laughs> คิดถึงเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งออฟเคยแต่งเอาไว้ ประมาณสักสองปีได้แล้วมั้งเพลงนี้นะ วันนี้มีโอกาสได้หยิบเพลงเก่าๆของออฟเองนี่แหละนะ มาฟังดูก็เอ้ย <laughs> เพลงนี้เราเคยแต่งเอาไว้นี่นะ <laughs> ก็เลยอยากจะร้องให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันดูนะครับ เพลงนี้นะ เอาลองฟังกันดู มีชื่อเพลงว่าผิดที่รักเธอหรือเธอไม่พอสักที อยากจะบอกว่าใครร้องได้ก็ร้องตามคงไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าบางคนไม่เคยฟังนะฮะ เอาลองฟังกันดู ซึ้ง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 นิดหนึ่ง สวยสวยอย่างเธอ หาแฟนสักคนไม่ยาก แต่ใช้มารยา ชอบทำให้ชายหวั่นไหว ปากหวานหวานสายตาเชิญชวน ชอบทำให้ชายหลงไหล เธอบอกอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ได้เลย จากคนเคยรัก จากคนเคยรู้ได้รู้ใจกันมา ห่างกันไม่นาน ก็เอาหัวใจไปให้ใครอีกคน สับรางบอกรักคนนั้น แล้วก็มารักกับคนนี้ ก็เพราะเธอมี เธอมีหลายคนเลยหลายใจ ไม่เคยจะพอเลยใช่ไหม ในหัวใจ เธอมีฉันอยู่ทั้งคนยังไม่พอ สิ่งที่เธอต้องการก็ให้ไป ทำเพื่อเธอด้วยใจ ที่รักจริง รักเธอมากเท่าไร แต่ว่าเธอ เธอไม่เคยจริงใจ ซื่อๆอย่างฉัน มีแฟนสักคนคงยาก ให้ความจริงใจ รักจริงเธอคงไม่สน เจ็บช้ำช้ำใจไปนาน ความช้ำที่เธอให้มา เสียน้ำตาก็เพราะว่าเธอหลายใจ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ ความรักทำให้คนมีความสุข ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ ใครที่มีความรักอยู่แล้วในตอนนี้นะ ก็ อย่าลืมรักษาความรักของคุณให้ดีแล้วกันเนาะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง การให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตคู่นะ ไปละ ไปทำงานก่อน ติดตามฟังออฟจากรายการได้นะครับ ที่สบายดีเรดิโอเน็ตเวิร์คครับ เดี๋ยวเจอกันเพลงหน้า บ๊ายบาย